สวัสดีครับ วันนี้จะมา present สัญญาณกันขโมยของ TEXNO รุ่น All New Super Two Way นะครับ ติดกับรถ CBR 650F นะครับ และได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟของรถนะครับ TEXNO นะครับ อันนี้เป็นตัว Two Way มีรีโมท2ตัวนะครับ แต่ผมถ่ายให้ตัวเดียว ติดตั้งโดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ อันนี้ พื้นฐานนะครับ ล็อก กด1ครั้งนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบพร้อมไซเรนดัง1ทีอีกทีนะครับ ครับ อันนี้คือล็อก หลังจากล็อกแล้ว ถ้าเซ็นเซอร์จับสั่นสะเทือนได้ว่ามีใครมาขยับรถหรือจะขโมยรถ มันก็จะร้อง4วิเป็น step แรก หลังจากที่หยุดไปแล้ว ภายใน15วิมีขยับครั้งที่2ก็จะร้องเป็น15วินะครับ อันนี้ดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดที่ร้อยสุดท้าย เดี๋ยวกล่องนี้จะต้องรัดแน่นนะครับ ตอนนี้ติดรถ ดังมาก หยุด แล้วมาแจ้งเตือนตัวรีโมทด้วยเสียงและสั่นนะครับ อันนี้4วิแล้วหยุดนะครับ แต่ถ้าภายใน15วิมีขยับครั้งที่2จะร้องไป15วิเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ใต้คอนโดเสียงมันดังก็คงจะไม่ทำให้มันร้อง15วินะครับ อันนี้ถ้าคลายล็อก ครับ กด1ทีจะสัญญาณจะไม่เหมือนกันนะครับ ไฟกระพริบ2ทีพร้อมไซเรนดัง2ครั้ง อันนี้คือยกเลิกคลายล็อกนะครับ ยกเลิกคลายล็อก แต่ถ้าสมมติอย่างใต้คอนโดหรือไปสถานที่ราชการหรือโรงพยาบาล เรากลัวเสียงไซเรนจะดังหนวกหูเขาไซเรนดังมากนะครับ125 เดซิเบลเลยนะครับ เราก็สามารถกดระบบล็อกเงียบได้ก็คือกดปุ่มล็อก แต่กดแช่ไว้นะครับ ประมาณ2วิ อันนี้ล็อกเงียบ ล็อกเงียบ จะไม่มีเสียงนะครับถ้าถูกรถ ครับ ไม่มีเสียง ไฟเลี้ยวดัง ไฟเลี้ยวกระพริบ แล้วก็มาแจ้งตัวรีโมทด้วยเสียงและสั่น นะครับ ด้วยเสียงและสั่น ทีนี้ไม่ว่าแล้วแต่เราจะอยู่ในหมวดล็อกดังหรือล็อกเงียบ ถ้าเจอกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือ งัดต่อสายตรง ไซเรนจะดังทันที ไม่ว่าอยู่ในหมวดล็อกดังหรือล็อกเงียบนะครับ จะร้องทันที อย่างกรณีอย่างนี้ เมื่อกี้ล็อกเงียบนะครับ ถูกรถ ไซเรนไม่ออกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบอย่างเดียวแล้วก็แจ้งมาตัวรีโมททูเว ด้วยเสียงและสั่น เนี่ยเข้า step 2ก็จะร้องยาว เพราะกล่องมันเจอนี่สั่นสะเทือนนะครับ แล้วมันจะหยุดเอง อันนี้15วินะครับ เพราะว่าเข้า step 2ไปแล้ว จะร้องยาวหน่อย อันนี้หยุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่หมวดล็อกดังหรือล็อกเงียบกุญแจผีเหล็กตัวทีแม้กระทั่งกุญแจตัวแท้มันนะครับ เปิดปุ๊บจะร้องทันทีพร้อมกับตัดระบบไฟทั้งหมด ดูนะครับ ดังเลย สตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติด เสียงดังมาก สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่กุญแจตัวแท้นะตัวกุญแจชิป เปิดแล้วจะดังลั่นพร้อมกับตัดระบบทั้งหมด และแจ้งเตือนมาที่ตัวรีโมท และไซเรนจะดังลั่น 125 เดซิเบล สตาร์ทรถนะครับ ขับขี่อยู่ เราลืมกดล็อก พอเกิดลืมกดล็อกปุ๊บเขาสามารถเปิดสวิตช์กุญแจและสตาร์ทเครื่องขี่ไป รัศมีของรีโมทเรากดดับเครื่องได้ครับ แล้วไซเรนจะดังพร้อมเลย ดับ เสียงดังมาก สามารถดับด้วยรีโมทตัดระบบไฟทั้งหมดครับ พร้อมกับไซเรนจะดังทันที รถจะจอดเลย อันนี้คือ step ที่2ซึ่งเราลืมล็อก แล้วเขาขี่กุญแจโดยที่กุญแจผีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีวิธีการทำให้สตาร์ทได้ เราสามารถกดรีโมทล็อกได้ แต่นี่เป็น step 2อย่าให้มันถึงขั้นขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดเราไม่อยู่เนี่ยเรากดไม่ทัน ฉะนั้นทุกครั้งเราจอดรถเนี่ยเราสามารถล็อกได้ล็อกเลย จะล็อกดังล็อกเงียบล็อกเลย แต่ถ้ากลัวเราลืม เราสามารถตั้งระบบล็อกเองอัตโนมัติได้ โดยการกดปุ่มสตาร์ทไว้ ค้างไว้นะครับ อันนี้จะตั้งโหมดล็อก automatic เราขี่รถโดยการสตาร์ท ครับ หลังจากธุระเสร็จเราปิด เดินหนีสามารถล็อกได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราลืมล็อกเราสันนิษฐานเราจะลองว่าเราลืมล็อก ไม่ได้ล็อก ผมจะวางไว้แล้วเราไม่ได้ล็อกนะครับ ตอนนี้เราปิดกุญแจแล้วเราเดินหนีเราลืม 15 วิ ถ้าเจ้าของรถไม่ล็อกเดี๋ยวรถมันล็อกให้ ล็อกให้เลยครับ เราจะเอ๊ะอ้าวทำไมเอาลืม ถามว่าเวลา auto lock เนี่ยล็อกแบบไม่มีเสียงได้ไหมไม่ได้ครับ จะล็อกแบบเตือนเจ้าของด้วยว่าไม่ลืมล็อกรถ หรือดังปิด ฉะนั้นทุกครั้งที่เราล็อกไปแล้วเราก็มาเราก็ต้องคลายล็อกออกนะครับคลายล็อก แล้วก็ขี่ไปปกติ อันนี้ระบบหนึ่งที่ประเทศไทยมีของ TEXNO เจ้าเดียวนะครับ แล้วยิ่งดีกว่านี้รถบิ๊กไบค์นะครับ ส่วนใหญ่ จะถูกขโมยโดย ตัด ล็อกอีกแล้วครับ <laughs> ล็อก automatic จะถูกตัดสายไฟระบบคอข้างซ้ายหรือข้างขวาเพื่อหวังทำลายสัญญาณกันขโมย แต่ของ TEXNO จะมีแบตเตอรี่สำรอง อันนี้ก็หนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วครับ รถอ่ะ มาดิ ถ้าเกิดเราล็อก ล็อกอีกแล้วโอเคเราล็อก ถ้าเขามาตัดไฟระหว่างคอ หรือข้างซ้ายข้างขวาหรือหวังทำลายสัญญาณการขโมยเอาหัวตัดออกนี่เลย ไม่มีสัญญาณไม่มีไฟนะครับ ทำงานได้แต่ตัวรถ สตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทไม่ได้ที่เราออกมา ใส่เข้าไป ที่เราออกมาเพื่อให้เห็นชัดๆว่าวิธีการตัดไฟแต่ถ้าจริงๆแล้วอยู่ในรถเนี่ยเราจะมองไม่เห็น ใส่เข้าไป ถ้าครบวงจรเมื่อไหร่มันก็จะหยุด ฉะนั้นคนที่ขโมยนี่จะรู้เลยว่ารถรุ่นนี้กุญแจชิปหรือไม่ชิป ตัดสายไฟจะขโมยได้ไหมแต่ถ้ามาเจอของ TEXNO ก็ตัดไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ สตาร์ทไม่ได้พร้อมดังด้วยอาจจะถูกจับ นะครับอีกแล้วอันนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อันนี้หมวดฉุกเฉินปุ่มที่3ปุ่มที่3นี่เราขี่รถอยู่ ฉุกเฉินขอทาง กดแล้วดังไซเรนพร้อมดังด้วยแล้วไฟเลี้ยวกระพริบทั้ง4เลยปุ่มที่3นะครับ รถไม่ดับนะครับสตาร์ทอยู่ ถึงแล้ว รถไม่ดับนะครับขี่อยู่เราต้องการขอทางเพื่อฉุกเฉินหรือย้อนศรอะไรนิดนึง แล้วก็ไซเรนดังพร้อม ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือไฟผ่าหมาด แต่รถบิ๊กไบค์นี่เขามีอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ แต่ในตัวมันมีนี่ไฟผ่าหมาดนะกดแช่ไว้ หายัง เอามาต่อไปพูดถึงเรื่องรีโมทเมื่อกี้พี่เขาถามเรื่องรีโมท ครับผมนะครับ มีไฟฉุกเฉินล็อกดังล็อกเงียบคลายล็อก ยกเลิกล็อกเองอัตโนมัติได้นะครับสมมติเราเมื่อกี้ยังหมดล็อกเองอัตโนมัติ ถ้าสมมติเราจะจอดไปเติมน้ำมันล้างรถเพื่อไม่ให้มันล็อกเองอัตโนมัติเราไม่ต้องยกเลิกปุ่มล็อกเองอัตโนมัติละ ยกเลิกชั่วคราวเฉพาะครั้งได้โดยกดปุ่มนี้แช่ไว้ จะดัง3เสียง อันนี้จะทั้งวันทั้งคืนจะไม่มี auto lock จะไม่ล็อกจนกว่าเราทำธุระเสร็จ เปิดกุญแจสตาร์ท reset ปุ๊บมันจะ reset เป็น auto lock เข้ามาใหม่ แต่ถ้าบางคนคิดว่าเอ๊ะมันลำบากก็เลยยกเลิกไปก็ได้เลยกดปุ่มสายฟ้าค้างไว้2ครั้งคือยกเลิกระบบล็อกเองอัตโนมัตินะครับ แล้วรีโมทแต่ละตัวนะครับมันจะจมลงไป ครับจมลงไป เวลากดจะต้องใช้จิ้มฮะฉะนั้นเวลาจะถูกโดยไม่ได้ตั้งใจนี่แทบจะไม่ค่อยมี ครับไม่มีนะครับ ถ้ารีโมทตัวใดตัวหนึ่งหายเสียหรือถูกขโมยไปสามารถซื้อเฉพาะตัวรีโมทได้ไม่ต้องซื้อยกชุดนะครับ ซื้อมาแล้วเซ็ตได้เลย เป็นดิจิตอลเซ็ตเองโดยไม่ต้องรื้อรถนะครับเซ็ตได้เลยไม่ต้องซื้อยกชุดเหมือนยี่ห้ออื่น นะครับไม่ต้องซื้อยี่ห้อเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยมีเยอะแยะนะครับถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับติดต่อได้ TEXNO ครับขอบคุณครับ